ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ blank gun ที่ยังพอมีเหลือในสต็อกของร้านเรานะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดต 6 รุ่นเหมือนเดิมนะฮะว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับผมโอเคมาเริ่มจากตัวเล็กกันก่อนเลยนะฮะตัวนี้นะครับผม Ekol ชื่อรุ่นว่า Ekol โบตันนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าโบตันนะตัวนี้จะเป็นตัวสีฟูมนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับใช้กับลูก9 มม PAK นะลำกล้องตันนะครับผมนี่เล็กมากเล็กเท่าฝ่าเล็กกว่าฝ่ามือนะครับแบบนี้เลย ถัดมานะครับตัวนี้ก็เล็กไม่แพ้กันนะครับถามว่าตัวไหนเล็กกว่านะฮะนี่เท่ากันนะครับเล็กเท่ากันเลยตัวนี้จะเป็นวอลก้านะครับเป็นตัวสีซาตินนะครับสีซาตินก็จะให้ความเรียบหรูนะครับดูไฮโซนะครับตัวนี้งานทั้งคู่นะครับก็เป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะจะมีการครอบด้วยโพลิเมอร์นะครับตรงเฟรมเท่านั้นเองนะครับตัวงานเล็กกระทัดรัดน่ารักนะครับอันนี้วอลก้าอันนี้โบตันนะครับเดี๋ยวจะสับสนนะฮะโอเคถัดมานะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Ekol นะครับเป็น Ekol ลูกโม่นะครับ Ekol ลิสนั่นเองตัวนี้จะเป็นลูกโม่2นิ้วนะครับเป็นตัวพิเศษนะตัวสีฟูมแล้วก็มีความพิเศษจะมีหมุดกระดุมทองตัวนี้เป็น Smith & Wesson มาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับด้ามจะเป็นด้ามลายไม้นะวัสดุจะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีตรง โม่นะครับตัวโม่ตัวนี้เป็นเหล็กแท้นะครับยิงได้6นัดนะ โอเคถัดมานะครับก็จะเป็น Ekol Viper 2.5 นิ้วนะครับลำกล้องจะยาวกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ 2.5 นิ้วตัวด้ามก็จะมีความจับกระทับมือนะครับผมจับได้เต็มไม้เต็มมือกว่านะตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะฮะสีดำของ Ekol ก็จะมีความเลื่อมๆนะฮะมีความเลื่อมๆมันๆนะสวยมากนะครับเป็นสีเฉพาะของเขานะครับผมยิงได้6นัดเหมือนกันนะครับโม่เป็นเหล็กแท้นะสำหรับ Ekol ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Ekol Jack Duo นะครับเป็นตัวเกรดสะสมนะฮะเพราะว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าสีเงินเงาทองนะครับไก่ทองพวกนี้แล้วก็มีลวดลายนะครับทั้งตัวเลยบางคนก็เรียกว่าลายอาปาเช่นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีลวดลายทั้งกระบอกเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างเลย เป็นขนาด full size นะครับ full size ก็จะมีลำกล้องอยู่ที่5นิ้วนะตัวนี้ก็ยิงได้ทั้งหมด semi auto แล้วก็ full auto นะครับปรับได้จากตรงนี้มี magazine มาให้2แม็กนะครับบรรจุแม็กละ14บวก1นัดในรังเพลิงนะครับถือว่าจุใจมากเลยและก็กระบอกสุดท้ายนะครับตัวนี้ Ekol Jack Duo เหมือนกันตัวนี้สำหรับคนที่ชอบความเรียบนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบทรงสไตล์ปืนพระเอกนะสีออกจะเป็นสีเงินด้านนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็เหมือนกันนะครับมีโหมด safe แล้วก็ semi auto full auto นะครับจากตรงนี้เป็นตัวสีเงินด้านลำกล้อง5นิ้วเรียบๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเรียบๆก็แนะนำตัวนี้นะครับใน magazine เหมือนกันนะครับ2 magazine บรรจุได้14นัดนะครับโอเคนะครับชอบตัวไหนก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลือกชมได้นะครับผมในเว็บไซต์ของเราเลยนะฮะมีรูปภาพประกอบให้ดูเยอะแยะเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ